สวัสดีครับ ผมก็ได้เห็นข่าวที่อาหารเสริม 2 รายการนะครับโดนจับกุมเพราะว่าผสมสาร Sibutramine เข้าไปในนั้นนะครับวันนี้ผมก็เลยอยากจะเอาเรื่องนี้มาเล่าทุกคนฟังว่า Sibutramine มันคืออะไรมันอันตรายยังไงบ้างทำไมเราถึงต้องระวังมันนะครับพบกับผมนะครับนายแพทย์ธนี ธนียวันเป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ สาร Sibutramine นั้นจริงๆเนี่ยนะครับตอนแรกนะครับมันผลิตออกมาเพื่อที่จะเป็นยาลดน้ำหนักนะฮะแต่เนื่องจากว่ามันเจอว่ามีอุบัติการของการเกิดกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดแล้วก็โรคหลอดเลือดสมองหรือสโตรกนะครับเพิ่มมากขึ้นหลังจากการใช้ยาตัวนี้จึงมีการถอนยาตัวนี้ออกไปจากหลายๆประเทศเรียบร้อยแล้วรวมทั้งประเทศไทยก็ถูกถอนออกไปในปีพ.ศ. 2553 นะครับคือนานมาแล้วนะครับ แต่มันยังคงเป็นส่วนผสมหลักของอาหารเสริมหลายๆชนิดที่อ้างว่าสามารถที่จะลดน้ำหนักได้ นะครับ เอ๊ะแล้วอาหารเสริมพวกนี้เขาผสมเข้าไปทำไมในเมื่อมันอันตราย คุณลองคิดดูสิครับ อาหารเสริมเพื่อที่จะลดน้ำหนักควบคุมน้ำหนักทุกประเภทเนี่ย มันไม่มีผลในการลดน้ำหนักจริงๆไงครับ มันไม่สามารถลดน้ำหนักได้ นะมันไม่สามารถทำได้อย่างที่โฆษณาอวดอ้างเอาไว้นะครับ แต่ต้องการให้กินเข้าไปแล้วมันเห็นผลไม่ฉะนั้นคนเขาจะซื้อไปทำไมถูกไหมครับก็เลยมีการหาสารบางอย่าง ใส่เข้าไปในนั้นตัวที่เป็นตัวยอดฮิตก็คือสารตัวนี้แหละครับ Sibutramine ดังนั้นเนี่ยการที่เราไปดูอาหารเสริมเพื่อจะลดน้ำหนักลดภายใน 3-7 วันนะครับน้ำหนักจะลดไปเลย5กิโลในเวลาเดือนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่ามีการควบคุมน้ำหนักได้สามารถเผาผลาญไขมันช่วยในการทำให้น้ำหนักดีขึ้นหุ่น slender slim นะครับพวกนี้เกือบทั้งหมดนะครับมันจะมีปัญหาหมดเลยตัวที่ได้ผล ก็มักจะเป็นตัวที่มีผสมสารตัวนี้เข้าไปตัวอื่นๆเนี่ยอาจจะมีผสมสารตัวอื่นเข้าไปนะครับ ในประเทศไทยก็มีการตรวจสอบหลายๆครั้งแล้วก็เจอว่าผลิตภัณฑ์อาหารเสริมตั้งแต่เมื่อ10กว่าปีก่อนเนี่ยมีการผสมสาร Sibutramine เข้าไปโดยแบบลักลอบเท่านั้นนะครับแล้วจริงๆอันนี้ถือเป็นความผิดทางกฎหมายที่ใหญ่เลยนะครับ ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยเท่านั้นนะครับที่มีปัญหานะครับมีประเทศอื่นอีกนะฮ่องกงก็มีฝรั่งเศสก็มีนะครับอิหร่านอะไรแบบนี้ก็มีนะครับมีในอีกหลายประเทศที่ผสมสาร Sibutramine เข้าไปข้างใน นะครับ ทีนี้ เวลาผสมไอสารพวกนี้เข้าไปแล้วเนี่ยเนื่องจากว่ามันทำให้ได้ผลคนก็อยากจะกินก็อยากจะไปซื้อนะครับมาใช้ มันอันตรายยังไงอันนี้ต้องมาเข้าใจกัน ในรายละเอียดกันเลยก่อนดีกว่านะครับ Sibutramine เนี่ยมันจัดอยู่ในกลุ่มอันหนึ่งซึ่งชื่อว่า SNRI นะครับ Serotonin Norepinephrine Reuptake Inhibitor นะครับมันจะทำให้มีการ เพิ่มของสาร ซีโรโทนินแล้วก็สารนอร์เอพิเนฟรินในสมองนะครับโดยมันจัดอยู่ในกลุ่มยากลุ่มนี้เป็นยากลุ่มต้านซึมเศร้าชนิดหนึ่งนะครับยาในกลุ่ม SNRI เนี่ยมันมีตัวอื่นๆอีกนะครับเช่น duloxetine venlafaxine Levomilnacipran เท่าที่ผมจำได้นะมีประมาณ 3 ตัวหรือ Desvenlafaxine ตัวเนี้ยน่าจะมีพวกเนี้ยนะครับแต่ตัวพวกนั้นเนี่ย มันยังมีใช้อยู่ในปัจจุบันคำถามตอนนี้ก็คืออ้าวมันเป็นยากลุ่มเดียวกันเนี่ยกลุ่ม SNRI เหมือนกันทำไมไอตัวพวกนั้นยังอยู่และทำไมตัวนี้มันมีปัญหานะครับ ก็ต้องตอบว่าหลังจากมีการใช้ยา Sibutramine ในโลกแห่งความเป็นจริงแล้วเนี่ยเราพบว่าไอ้ตัวเนี้ยเป็นตัวเดียวที่มีปัญหาทำให้เกิดเรื่องของโรคหลอดเลือดหัวใจแล้วก็หลอดเลือดสมองสูงกว่าตัวอื่นๆอย่างชัดเจนคือทำให้กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดได้แล้วก็ทำให้เกิดหลอดเลือดสมองมันมีปัญหาได้แต่ตัวอื่นเนี่ยมันไม่ได้เจอว่ามีปัญหาขนาดนั้น อย่างไรก็ตามตัวอื่นๆก็สามารถจะมีผลต่อระบบหัวใจและหลอดเลือดได้เช่นกันเพียงแต่ว่ามันจะมีการดูแลใกล้ชิดแล้วก็ป้องกันไม่ให้มันเกิดอาการรุนแรงขึ้นมาสำหรับคนที่มีความเสี่ยงเราก็ต้องระวังเป็นพิเศษนะครับ ต้องเข้าใจก่อนว่าทำไมยากลุ่มเดียวกัน แล้วไอตัวที่เมื่อกี้ผมพูดมาทำไมมันยังมีใช้อยู่ได้แล้วทำไมมันถึงไม่ทำให้เกิดโรคหลอดเลือดหัวใจกับหลอดเลือดสมองเหมือนกับไอตัว Sibutramine ต้องอธิบายอย่างนี้ครับ ยาพวกนี้เนี่ยนะครับ เนื่องจากว่าสูตรโครงสร้างทางเคมีของเขาไม่เหมือนกันเวลาที่มันออกฤทธิ์มันจะออกฤทธิ์ไม่เท่ากันฤทธิ์ที่ทำให้คนมีปัญหาคือฤทธิ์ของนอร์เอพิเนฟรินถ้าเรามีตัวฮอร์โมนนอร์เอพิเนฟรินในเลือดเยอะๆนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ อาการหลายๆอย่างนะครับเช่นใจสั่นปากแห้งนะครับท้องผูกนะครับบางคนมีอาการความดันโลหิตสูงเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็เวลาความดันโลหิตสูงมากๆใจสั่นมากๆหัวใจที่มันขาดเลือดอยู่แล้วมันจะยิ่งขาดเลือดได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วยาในกลุ่มนี้มีผลในการกระตุ้นนอร์เอพิเนฟรินไม่เท่ากันตัวไหนกระตุ้นมากตัวนั้นก็จะมีปัญหามากนะครับแล้วบังเอิญตัวที่มีปัญหามากก็คือ Sibutramine นั่นเองนะครับ นอกจากนี้ฤทธิ์ของการที่จะไปยุ่งกับนอร์เอพิเนฟรินเพิ่มปริมาณนอร์เอพิเนฟรินในร่างกายเราเนี่ย มันสามารถที่จะลดความอยากอาหารได้นะครับนอร์เอพิเนฟรินเนี่ยจริงๆพูดง่ายมันก็คือฮอร์โมนตัวหนึ่งนั่นแหละที่มันออกมาเวลาที่เราตื่นเต้นนะครับอย่างเช่นว่าถ้าเรากำลังจะ มีสิงโตวิ่งไล่อยู่ตัวนึงเราต้องวิ่งหนีเนี่ยในช่วงนั้นแหละครับที่ฮอร์โมนนอร์เอพิเนฟรินมันจะออกมานะครับเราจะหลั่ง ฮอร์โมนนอร์เอพิเนฟรินนะครับมันมีอีกชื่อหนึ่งว่านอร์อะดรีนาลีนคุ้นๆคำว่าอะดรีนาลีนไหมครับ ที่แบบอะดรีนาลีนหลั่งแล้วต้องวิ่งได้นะครับคือมันมีฮอร์โมนอยู่2ตัวอะดรีนาลีนมีอีกชื่อหนึ่งว่าเอพิเนฟรินนะครับ นอร์อะดรีนาลีนก็มีชื่อว่านอร์เอพิเนฟรินเช่นกันฮอร์โมน2ตัวนี้มันจะออกมาต่อเมื่อเราต้องใช้ร่างกายยามฉุกเฉินเพื่อจะวิ่งหนีไฟไหม้วิ่งหนีสิงโตหรืออะไรสักอย่างแบบนี้นะครับแต่การที่มันออกมาตลอดเวลาเนี่ยก็ไม่ดีนะครับ นะฮะผลของมันก็คือทำให้คุณใจสั่นพร้อมที่จะสู้ร่างกายเนี่ยเคร่งเครียดอยู่ตลอดเวลานะครับดังนั้นถ้าเกิดคุณคิดดูว่าคุณกินยาตัวหนึ่งไปกระตุ้นนอร์เอพิเนฟรินเยอะๆเนี่ยคุณจะเกิดอะไรขึ้นมา คุณก็เกิดภาวะนั้นแหละครับที่เหมือนคุณจะต้องต่อสู้หนีอะไรตลอดเวลานะครับ ดังนั้นเนี่ย มันไม่ใช่แค่ผลทางด้านร่างกายนะครับที่จะมีปัญหาจากไอตัวยา Sibutramine ตัวนี้ แต่ผลทางด้านจิตใจก็มีครับ คนไหนที่มีปัญหาในด้านของการควบคุมตัวเองนะครับหรือเป็น mania เป็นไบโพล่าบางทีกินไอ้พวกนี้เข้าไปเนี่ยจะยิ่งแย่นะครับอาการทางจิตประสาทจะยิ่งแย่ลง บางคนหลอนก็ยิ่งมากขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับ นั่นแหละมันเลยมีปัญหาตรงนี้ขึ้นมานะฮะ แล้วนอกเหนือจากนี้ไม่ใช่แค่ ตัวเซโรโทนินกับนอร์เอพิเนฟรินเท่านั้น มันยังมีผลต่อการเพิ่มของโดปามีนในร่างกาย โดปามีนนะครับถ้าใครรู้จักมัน ถ้ามันมีเยอะๆนะฮะมันจะทำให้เราหลอนประสาทนะครับเหมือนคุณเห็นผีนะครับได้ยินหูแว่วอะไรอย่างเงี้ยโดปามีนถ้ามันมีเยอะจนเกินไปนะจะเกิดภาวะนี้ขึ้นมาได้ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราดูแล้วเนี่ย ไอ้ตัว Sibutramine ตัวเนี้ยมันมีผลเสียค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะทำให้เราใจสั่นความดันโลหิตที่สูงขึ้นนะครับต่อให้มันจะลดความอยากอาหารมันก็จะมีปัญหาอย่างอื่นนะฮะท้องผูกก็เป็นไปได้นะครับปากแห้งนะคอแห้งนะฮะมีผลต่อการควบคุมตัวเองผลต่อทางด้านจิตประสาทแล้วก็ ร้ายที่สุดก็คือมันเพิ่มอัตราการตายจากการเกิดกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดแล้วก็ หลอดเลือดสมอง ยาตัวนี้บังเอิญมันเป็นตัวที่ได้ผลนะครับมันก็เลยมีคนพยายามจะเอาไปผสมกันในหลายๆที่แล้วพอมีการไปตรวจสอบเนี่ยนะครับอาหารเสริมเหล่านั้นเนี่ย มักจะโฆษณาตัวเองว่า ปลอดภัย 100% นะครับสารสกัดมาจากธรรมชาติมีเฉพาะสมุนไพรอยู่ในนั้นในประเทศจีนก็เจอนะครับ Sibutramine ผสมกับ สมุนไพรจีน 100% เขาก็โฆษณาแบบนี้นะครับ ว่ามาจากธรรมชาตินะอันนี้เป็นวิตามินเท่านั้นในการลดน้ำหนักนะครับอันนี้เป็นกาแฟลดน้ำหนักเรายังเจอในกาแฟลดน้ำหนักเลยครับ Sibutramine นะฮะ กาแฟควบคุมน้ำหนักเนี่ยเพราะเขาใช้ลดน้ำหนักไม่ได้เดี๋ยวจะถือว่าผิด เรื่องของการโฆษณานะครับเขาบอกว่าควบคุมน้ำหนักนะครับแต่ควบคุมยังไงไม่รู้นะครับมันจะได้ไม่ผิดบังเอิญไปเจอว่ามันมีสาร Sibutramine ปนอยู่ในนั้นนะครับ เป็นเยอะๆบางคนก็กินเข้าไปแล้วก็นอนไม่หลับเหมือนกันนะฮะนอกเหนือจากได้ผลจากกาแฟคาเฟอีนแล้วยังได้ผลจาก Sibutramine ซึ่งมันทำให้นอนไม่หลับเข้าไปใหญ่นะฮะบางคนนอนหลับก็จะฝันผิดปกตินะครับเพราะว่ามันมีสารพวกนี้เยอะเกินไปในสมองนะครับ นั้นเรามาถึงตรงนี้ผมอยากจะบอกว่า เวลาที่เราไปเจอผลิตภัณฑ์อะไรสักอย่างนะครับที่อ้างอวดสรรพคุณว่าสามารถที่จะควบคุมน้ำหนักได้ลดน้ำหนักได้หรือกินเข้าไปแล้วขาวนะครับใน3วัน7วันนะครับมาจากสมุนไพรแท้นะครับ เป็นสารสกัดจากธรรมชาติ 100% นะครับบอกไว้ก่อนเลยว่า ท่านจะต้องไปดูดีๆนะครับมันมีการตรวจสอบจากอย.แค่ไหนนะครับมีการไปตรวจเพื่อให้แน่ใจว่ามันไม่มีสาร Sibutramine ปนเปื้อนหรือเปล่านะครับ เพราะว่าสารตัวนี้เป็นสารที่ใช้กันแพร่หลายมากๆต่อให้มีการควบคุมยังไงก็ยังมีออกมาตลอดเวลานะครับ ตลอดเวลาเพราะมันเป็นตัวที่ทำให้น้ำหนักมันลดได้ นะครับ สารอาหารตัวอื่น อาหารเสริมตัวอื่นไม่ลดครับ ไม่ลดมันเลยต้องใส่ตัวนี้เข้าไปครับเพราะว่าถ้าสารอาหารตัวอื่นมันสามารถลดได้นะครับกินแอชวากานดาโสมอินเดียนะครับหรือกินอะไรก็แล้วแต่ที่ควบคุมน้ำหนักกินชาเขียวกินคาเฟอีนกิน fat burner เผาผลาญไขมันแล้วมันจะลดน้ำหนักของคุณได้ควบคุมไขมันได้มันไม่ได้ไงครับมันเลยต้องผสมไอสารที่มันผิดกฎหมายเข้าไปในนั้นไงครับ แล้วไอ้ของพวกนี้คนซื้อกันเยอะมันได้กำไรกันเยอะดังนั้นก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้ผู้ผลิตเขาอยากจะแอบใส่อะไรเข้าไปสักอย่างนะครับเพื่อที่ให้มันได้ผลจริงๆคนจะได้มาซื้อกันเยอะๆนะครับนี่แหละครับคือปัญหา ปราบปรามยังไงก็ไม่หมดมันก็ยังจะมีอยู่ในปัจจุบันนี้ทำให้เราเจออยู่ได้เรื่อยๆนะครับเรื่อง Sibutramine ที่ผสมเนี่ยเจอกันตั้งแต่ประมาณ10 ปีก่อนแล้วครับ นะจนปัจจุบันนี้ยังเจออยู่เหมือนเดิมแล้วก็ล่าสุดเนี่ยเพิ่งจะจับไป2รายใช่ไหมครับถ้าใครอ่านข่าวก็คงจะจำได้นะในตัวนี้นะครับ ดังนั้นก่อนที่ท่านจะไปเลือกซื้ออาหารเสริมอะไรก็แล้วแต่เรื่องเกี่ยวข้องกับน้ำหนักผิวขาวหรือแล้วแต่นะครับดูให้ดีมีอย.ไหมนะครับแล้วมันผลิตที่ไหนเมื่อไหร่ยังไงมีเบอร์ติดต่อถ้ามันมีปัญหาขึ้นมาแล้วจะทำยังไงนะครับท่านต้องทราบเรื่องพวกนี้ให้เข้าใจนะครับ ไม่งั้นเนี่ยคือการออกกำลังกายรับประทานอาหารให้มันสมดุลนะครับพักผ่อนเพียงพอยังคงเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเสมอนะฮะ ถ้าใครที่จะไปใช้ผลิตภัณฑ์พวกนี้ก็ระวังดีๆแล้วกันนะครับ Sibutramine เนี่ยมันจะลดน้ำหนักได้แค่ช่วงแรกเท่านั้นนะประมาณสัก5โล10โลได้แค่นั้นแต่หลังจากนั้นมันจะลดไม่ได้แล้วครับมันจะคงที่แล้วนะฮะแต่อาจจะทำให้มีอาการอย่างอื่นตามมาได้นะครับ บางคนกินแล้วรู้สึกดีจังเลยบอกว่าเฮ้ยมันรู้สึกหายซึมเศร้าก็แน่นอนเลยครับมันเป็นยาต้านซึมเศร้าแต่มันมีผลเสียอย่างที่บอกไปนี่แหละครับนะโอเควันนี้ก็เท่านี้นะครับผมจะทิ้งเอกสารของประเทศไทยอันนึงไว้ให้ดูของทางคณะเภสัชศาสตร์จุฬานะครับทำไว้ดีมากแล้วเขียนเรื่อง Sibutramine ดีมากถ้าใครมีเวลาก็อยากจะให้ไปอ่านกันนะครับวันนี้เท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ